หลังจากที่พ่อกับแม่ของพี่ตุ้ยแยกทางกัน ทั้งชีวิตของเธอคนนี้ก็ทุ่มเทความรักความห่วงใยให้กับหลานชายดังลูกในไส้ ในวัย แปดสิบ ปีวันนี้แม้ว่าศักดิ์จริงๆแล้วเธอจะเป็นย่า แต่พี่ตุ้ยก็ไม่ตะขิดตะขวงใจสักนิดที่จะเรียกเธอว่าแม่อย่างเต็มปากนะครับ ไหนคุณย่า คุณย่ามาคุยกันหน่อย เลี้ยงหลานคนนี้มานานแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่ยังไม่สองเดือน
ตั้งแต่ยังไม่สองเดือน
ค่ะ
ยังไงอะ
ก็ พ่อแม่เขา พ่อเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
ย่าก็ต้องไปรับมาตอนแรกเขาอยู่แก่งคอย
อ๋อแก่งคอยสระ
ย่าก็ทำงานอยู่ ธนาคารกสิกรไทย เสาร์อาทิตย์ก็ต้อง เมื่อก่อนก็ต้องลงไปหาเขา
ลงไปหาเขา
พอดีพอเขาเลิกกัน ก็ต้องเอาเขามาเลี้ยงเอง
อืมเมื่อกี้บอกว่าทำงาน ทำงานไม่ได้กินข้าวเที่ยงกับเขาเลยเหรอ
ไม่ได้กิน
ทำไมอะ
พอพักเที่ยงก็ต้องมาหาหลาน
โอ้
ขี่ มอเตอร์ไซค์มาหาหลานตกใจ
เหรอ รักหลานไหม
รักที่สุด
รักที่สุดนี่พูดเหมือนจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ตื้นตัน
ตื้นตันอ๋อ